สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ เนื่องจากว่าตู้เย็นที่ผมใช้อยู่ประจำเนี่ยนะครับ มันกดน้ำแข็งไม่ออกนะครับ เผื่อพี่ว่าพี่ๆท่านไหนเนี่ยนะครับที่ใช้ตู้เย็นรุ่นเดียวกับผมอยู่นะ แล้วเจอปัญหาเดียวกันนะครับ จะได้เป็น guideline ได้นะครับ ว่าเออเราควรจะเปลี่ยนตัวไหนทำยังไงนะครับ แล้วอะไรนะครับ รอนานไหมนะครับ คลิปนี้จะมาแชร์ให้ชมนะครับ ครับวันนี้นะครับผมจะมา แชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะครับ ตอนนี้นะครับตู้เย็นผมมีปัญหานิดนึงนะครับ ก็คือกดน้ำแข็งไม่ออกนะ คือมันทำน้ำแข็งอยู่นะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ ตอนนี้ก็คือทำน้ำแข็งได้ปกตินะครับ แล้วก็ไอ้เจ้าตัวปั่นตรงนี้นะ นะครับ ตัวที่มันคั่วน้ำแข็งข้างในอ่ะมันก็หมุนได้ปกตินะครับ แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นคือมันกดน้ำแข็งไม่ออกนะครับพอกดปุ๊บแล้วมันปกติมันจะมีเสียงเปิดฝาออกมานะ แต่นี่คือมันกดแล้วมันเงียบไปเลยนะ เดี๋ยวผมลองกดให้ดู นะครับมันเงียบไปเลยนะไม่ออกนะ นะครับแล้ว อาการก่อนหน้านี้ที่มันเป็นก็คือมันมีควันออกมาแล้วมีกลิ่นไหม้ด้วยนะนะครับ ผมก็เลยบอกให้แม่บ้านหยุดใช้ก่อนนะ แล้วก็ ถอดตัวเจ้าถาดทำน้ำแข็งเนี่ยออกไปล้างนะครับ แล้วก็กลับมาใส่เหมือนเดิมนะ เปิดมาก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ นี่นะ ตอนนี้ก็แจ้งช่างที่ศูนย์ไปแล้วนะนะครับ พอดีว่าผมได้ทำการลงประกันเพิ่มเป็นสามปีนะ ก็เลยยังสามารถเคลมประกันได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าอาการนี้มันเกิดจากอะไร แล้วก็ตัวไหนเสียนะครับผมนะครับตู้เย็นผมเนี่ยนะครับซื้อมาเนี่ยตอนนี้ถึงตอนนี้ใช้มาได้ประมาณปีครึ่ง นะครับ ก็มาเจอปัญหานี้นะ เลยเอามาแชร์ให้ชมนะครับ ตอนนี้ช่างยังไม่ได้มานะนะครับ แต่อาการเบื้องต้นคือเป็นแบบนี้เลยนะครับ คือกลิ่นแล้วมันมีควันไหม้ๆออกมาเลยนะนะครับ ตอนที่แม่บ้านผมกดเนี่ยแล้วผมก็เลยบอกว่าอย่าเพิ่งใช้แล้วพักก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอช่างมานะครับผมนะครับเนี่ยตอนนี้มันเหมือนมันเปิดไม่ออกนะไอตัวฝาข้างในตรงนี้นะครับ ปกติก่อนก่อนหน้าเนี่ยเวลาผมใช้น้ำแข็งหรือว่า มีคนกดใช้เนี่ยพอกดปุ๊บเนี่ยมันจะมีเสียงเหมือนประตูเปิดอะปึ้งนะครับ แล้วก็มีน้ำแข็งไหลออกมานะครับ แต่ตอนนี้มันเงียบไปเลยนะ ไม่มีเลยนะครับผมนะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรารอช่างมานะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมาสรุปอาการกันนะครับ ครับก็วันนี้นะครับช่างโทรมาแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะนัดเข้ามาทำการซ่อมแซมนะครับผมนะครับ ระยะเวลาในการที่ผม แจ้งไปนะครับ จะอยู่ที่ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะไม่เกินนี้นะครับ พออะไรมาปุ๊บเนี่ยพอดีของผมมันติดเสาร์อาทิตย์นะพออะไรมาหลังจากนั้นประมาณวันได้เขาก็โทรมาแล้วนะครับนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้าตัวปัญหาที่มันมีปัญหาอยู่ตอนนี้ที่มันกดน้ำแข็งไม่ออกเนี่ย มันอะไรมันเสียนะนะครับ เดี๋ยวเรารอช่างมานะครับ ครับอันนี้เป็นตัวอะไรที่ต้องเปลี่ยนนะครับผม โอ้ทั้งตัวหนักเหมือนกันนะเนี่ย ผมคิดว่าเปลี่ยนแค่แบบเป็น
ไม่ไม่
ตัวมอเตอร์ได้ อ๋อเนี่ยฝามัน
ใช่
เนี่ยโอ้ทั้งโมดูลอย่างนี้เลย
คือชุดสายไฟอะไรอย่างนี้หมดทั้งมอเตอร์บดทั้งฝาเปิดอะไรอยู่ในลูกเดียวหมด
อ๋อก็คือยกทั้งตัวเลยอ๋อเนี่ย
ใช่ถ้าเสียก็ต้องเปลี่ยนทั้งตัวอย่างเงี้ย
อืมอันนี้คือถ้าถ้าไปซื้อใหม่ที่หมดประกันไปแล้วก็จะสามพันห้าใช่ประมาณนี้ใช่ป่ะ
ไม่แยก ใช่ประมาณนั้น
อ๋อโอเค
ทุกอย่างยกลูก
อันนี้จะเป็น part มันเนาะ part number
ใช่นั่นแหละครับ
โอเค ครับแล้วนี่ก็เป็นอะไหล่นะที่ช่างนะครับต้องทำการเปลี่ยนให้เราในครั้งนี้นะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าจะใช้เวลาการเปลี่ยนเป็นยังไงแล้วก็นานไหมนะครับผมนะครับเพราะว่าโมดูลพวกนี้คือถอดมาแล้วก็ใส่ได้เลยนะครับเพียงแค่เราถอดมาแล้วก็จ้ำสายไฟเข้าไปใหม่เท่านั้นเองนะครับ ครับต้องบอกก่อนนะครับว่าช่างที่มาทำให้ผมเนี่ยค่อนข้างที่เป็นมืออาชีพทีเดียวนะครับแล้วก็แบบคือทำงานได้ไม่ไม่ลอกแลกอะทำงานดีเลยนะครับผมเป็นช่างแบบมืออาชีพจริงๆนะครับเห็นแล้วก็โอเคนะครับสบายใจได้นะสำหรับบริการของฮิตาชินะครับผมนะครับผมก็ไม่คิดว่านะผมจะได้มาใช้บริการเคลมครั้งนี้นะครับผมครับแล้วนี่ก็เป็นอะไหล่นะครับที่แกะออกมาแล้วนะครับเจ้าตัวฝาปิดตรงนี้นะครับที่เราเห็นตอนนี้นะมันไม่เปิดนะเนี่ยที่ผมแย่มือลงไปเนี่ยมันไม่ยอมเปิดครับก็เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูรอบๆนะครับนี่เป็นตัวอะไหล่นะครับ เผื่อว่าพี่ๆท่านไหนอยากซื้อมาเปลี่ยนเองได้นะครับนะ part number ก็ตามนี้นะครับเพราะว่าวิธีการเปลี่ยนก็ไม่ได้ยากเลยนะครับผมเขาถอดสายไฟที่ข้างหน้าตู้เลยนะไม่ต้องเปิดฝาตู้ด้วยนะครับ นะครับเนี่ยที่เขากำลังแกะอยู่เนี่ยเป็นซ็อกเก็ตนะก็แค่ปลดซ็อกเก็ตออกแล้วก็ใส่ของใหม่เข้าไปครับ ผมถอดง่ายนะน็อตไม่กี่ตัวนะ
น็อตสามตัวเองพี่
อันนี้ก็คือตัวที่เราเปลี่ยนก็คือทั้งชุดนี้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่ เนี่ยลูกนี้แหละครับ
พอไขน็อตสามตัวนี้ออกก็สามารถยกโมดูลทั้งโมดูลออกมาได้เลยนะครับไปดูกันครับว่าเป็นยังไง ครับอันนี้ก็คือเป็นสาเหตุนะครับเนี่ยนะครับเกิดจากว่าน้ำแข็งเนี่ยมันละลายนะ แล้วมันเข้าไปอยู่ในตัวเครื่องนะครับอยู่ในกลไกตรงนี้มันเลยทำให้ฝาตัวนี้นะครับ มันเปิดไม่ออกนะคือคือกลไกเจ้าตัวมอเตอร์หรือว่า solenoid ตรงนี้มันทำงานแล้วมันฝามันไม่เปิดนะครับนี่ ครับอันนี้เห็นน้ำแข็งอยู่ข้างนอกเนี่ยมันอยู่ข้างในนี้แล้วนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังนิดนึงนะครับเวลาใช้นะ อย่างวันนี้เป็นของเก่า ที่เขาถอดมาเมื่อกี้นะครับ นะครับประมาณนี้นะครับอะไหล่เก่า ครับตอนนี้พี่ช่างก็ได้เอาอะไหล่ใหม่นะเข้ามาใส่นะครับจะบอกว่าใส่เนี่ยไม่ถึงห้านาทีนะเสร็จแล้วนะครับก็ก็แค่วางเข้าไปแล้วก็ลอดสายไฟไปหน้าตู้นะแล้วก็ ยกไปวางให้ตรงรูน็อตสามตัวที่เราแกะออกมาแค่นั้นเองนะครับคือออกแบบมาดีนะออกแบบแบบคือยกโมดูลเปลี่ยนง่ายครับแต่ว่าถ้าเกิดเราจะซ่อมโมดูลเนี่ยเราต้องออกมาแกะอีกทีนึงนะครับผมนะครับแต่อันนี้คือทางศูนย์ก็เปลี่ยนให้ยกโมดูลเลยนะทั้งตัวเลยนะครับ ครับตอนนี้ช่างประกอบเสร็จหมดแล้วนะครับปัญหาที่เจอนะครับก็คือน้ำแข็งนะมันละลายลงมาแล้วมันไปหยุดเนี่ยเครื่องไอตัวเครื่องที่มันทำน้ำแข็งเนี่ยแหละครับมันก็เลยเสียนะนะครับทีนี้ถ้าใครที่ใช้รุ่นนี้นะผมก็แนะนำนิดนึงนะครับให้เรายกถาดตัวนี้นะนะครับยกคอยยกมาดูนะครับว่ามันมีน้ำแข็งเกาะข้างในหรือเปล่านะถ้ามีน้ำแข็งเกาะข้างในนะครับก็แนะนำว่าให้ยกออกมาล้างเลยนะแล้วก็เอาน้ำแข็งเนี่ยนะครับไปเก็บไว้ใช้อย่างอื่นอย่าเอากลับไปใส่ใหม่นะครับเพราะเดี๋ยวมันละลายเข้าไปติดอยู่ในกลไกอีกนะครับมันก็จะพังอีกนะครับผมนะครับอันนี้ก็คืออาการที่ผมเเจอนะอาการนี้ไม่ใช่ว่าตู้เย็นไม่ดีนะแต่ว่าเป็นที่ ทางผมใช้เองนะครับเนี่ยพอเราใช้ปุ๊บแล้วเราไม่ไม่ได้ทำความสะอาดบ่อยนะคือตัวผมอะ่ะผมคิดว่าผมทำความสะอาดเยอะแล้วก็คือเมื่อไหร่ที่ผมกดแล้วน้ำแข็งมันแบบเริ่มจะออกช้าหรือว่าเริ่มไม่ออกสักสองสามทีเนี่ยผมก็จะยกมาล้างแล้วนะครับปกติผมจะทำแบบนี้แต่ทางช่างที่ศูนย์บริการบอกอาทิตย์หนึ่งครับต้องมายกดูทีหนึ่งนะครับแล้วก็คอยดูน้ำแข็งข้างหลังไอ้ตัวที่เก็บน้ำแข็ง ในตู้เนี่ยครับอย่าให้มันมีน้ำแข็งแบบละลายเกาะเยอะนะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันเวลามันละลายออกมาข้างๆนะมันก็จะไปอยู่ในเครื่องไอ้ตัวที่เราเปลี่ยนอะไหล่ไปเมื่อสักครู่นี้นะพอน้ำมันเข้าไปข้างในกลไกเยอะๆปุ๊บเวลามันแข็งปุ๊บ เวลากลไกมันทำงานมันทำงานไม่ได้นะมันติดน้ำแข็งที่มันละลายเข้าไปนะนะครับอันนี้ก็คือเป็นสาเหตุทำให้ ตู้เย็นของผมกดน้ำแข็งไม่ออกแต่ตอนนี้ใช้ได้แล้วนะครับเนี่ย นี่มันต้องมีเสียงเปิดเปิดประตูแบบนี้แล้วเดี๋ยวสักพักนึงนะมันจะมีเสียงปิดประตูนะครับฟังดีๆนี่เสียงปุ๊กนะครับเนี่ยให้ดูอีกที นี่ครับอย่างนี้คือใช้ได้แล้วนะครับ ปุก นี่อย่างนี้ครับคือปิดนะครับผมอย่างนี้คือปกตินะครับผมอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าใครที่หมดประกันไปก็ สามพันห้าร้อย นะไม่รวมค่าบริการต่างหากนะครับผมนะครับก็ประมาณนี้นะครับผม ครับก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่ใช้ตู้เย็นรุ่นเดียวกับผมนะนะครับของผมเนี่ยนะครับจะเป็นตู้เย็นรุ่นเนี่ยครับ อาร์ เอ็ม นะครับ เอ็ม เอ็กซ์ หกร้อย จี วี ที เอช หนึ่ง นะนะครับหรือว่าเป็นตู้เย็นฮิตาชินะที่มีระบบปั่นน้ำแข็งแล้วก็ทำน้ำแข็งนะนะครับจะเจอปัญหาโมดูลตัวนี้นะที่มีปัญหาในการทำน้ำแข็งไปนานๆแล้วมันติดนะครับแล้วถ้าไม่รู้หรือว่าไม่ได้ล้างเนี่ยนะครับมันก็จะพังนะครับผมนะครับนี่นะแบบนี้นะครับผมครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้มาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับไปแล้วนะครับ